เอาได้ปะ
อ้าวนี่ครับ ติดต่อ เอ้ย มันเอาไปฟันต่อครับเบิ่ง ปลามีเส้นงาม มาบัดนี้ครับเบิ่งแล้วครับ บรรยากาศยามเช้าครับ อันนี้เขากำลังมายามไข่นะครับที่เขาใส่กันไว้เมื่อคืน โอ้แต่มันบอกหรือมลพิษก็ไม่รู้ครับ มาครบกันเบิดครับทีมงานเมื่อวาน เอาจะโยนอนนั่นนั่งนั่นบ่เลยนี่ ฮะ นั่งกันซั่นน่ะมา
ครับ
เอาโอ้
อยู่อะไรอยู่ไม่นะ
เบิ่งครับ เฮ้ย โอ้ครับ มาครับบัดนี้เข้ามาแต่เช้า มายามมองกันครับ มาเบิ่งเขาสิได้โตยัง
โอ้
ได้โซ่โอ้โห เบิ่งโตครับเบิ่งโตโตสวยเลยโตสวยเลย แต่อย่าขึ้นอืดในจังไรครับ
ถือติถือ
นี่ครับ นี่ตัวนี้ได้มาละ
พี่ลง
ใส่สวย
ตู้มันแกง
ตัวสวยๆพอดี
นี่ครับ นี่แต้มที่สอง ต่อ ไป สาวไว้เลย
โอ้โห
เอางัดเองมาให้ดูให้ดูโชว์ตัว
ตึงไงดีวะ
ดูครับ
แต่มันจะ
ขึ้นอืด
เดือดนิดนึง
นี่ครับ
นี่ครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไหนดูดู
โอ้ย
โอ้โห
ได้แต่ป่านี้เนาะ
ปลาลูกขน สักหลอดเลย
นี่
ปลาใหญ่บ่ได้ก็กินปลาน้อยนี่แหล้วครับ พูนครับได้เป็นกระสอบ มองนะครับ เบิดกระสอบบ่ได้ปลาพอโตครับ มองใหญ่มองใหญ่อ้าววันนี้เราสิ พอได้อยู่ได้กินในปลาน้อยนี่แล้วครับ โอเค ไปครับ
เข้ามาเรื่อย
สวย
ๆ3 4 โอ้โห
ใส่ อุ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอามาใกล้ๆดิพูดใกล้ๆดิ ใจเย็น
มา
เออ
โอ้
เบิ่งครับ ตัวนั้นปล่อยเลยตัวนั้น ปลามันแล่นเป็นหมู่เนาะ
ถือเป็นหมวย
โอ้นั่นปล่อยเลยตัวนั้น
ตัวใด
แกปล่อยรถตัวนั้น
ขืนอื่นแห้งแต่ทีหลายเนาะ
ตอนนี้มันอยากเสียแล้วครับ
มันมาเข่ากันคือเนี่ยมาป่า
เอาบ่ ก็พอได้อยู่แม่นบ่
เอา ได้ได้มั้ง
พอได้บ่เอา น้ำแข็งเราต้องซื้อใส่น้ำแข็งมือเลย
น่าเสียดายเนาะเน่าก่อน
ปีนหัวเขาเดี๋ยวสิลงน้ำ <laughs> คือว่าอันนี้ป่ะ
ใครได้
นี่ก็ มือตะไคร่เขาครับ มือวางมือกู้
โอ้ ตายผ่านไป
นี่ครับ โอ้สวยๆ
เดี๋ยวมาเที่ยว เนี่ยติดไอ้จอย
ไอ้จอย อันนี้
ฮะ
ระบบผีไฟผีพายผีพาย
รถอะไรวะ
<laughs> ระบบเครื่องยนต์ครับอัตโนมัติ ไปเรื่อยๆ
เอาได้วะ
อ้าวนี่ครับ ติดต่อ มันเอาไปฟันต่อครับเบิ่ง มีเสียงงาม
นี่พุ่งเศร้ามากเลยจอย
ปลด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 
เออได้อยู่
ได้อยู่อ่ะ
มะนาวปลาสอยจ้ะ กำลังสิขึ้นเอิด
ปลาหมูกลุ่มบ่พอเลยเนาะ อือหือ ครับกำลังซอยกันปลด นี่ครับ ม่วงนี่ม่วงตาน้อยครับ ไปเพิ่นปลดกันก่อน
สอง
อู้ย พุ่น ไอ้จ้อย ส่งขึ้นมา ไอ้จ้อย ยกโอ้ย
นี่ สอง
สอง
สามบ่ ตัวน้อยตัวนั้น
เอาครับ เดี๋ยวซอยเพิ่นปลดก่อน
ตัวนี้หน่อยมาติด
เอาครับ เริ่มละ ต่อ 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 เอา โอ้ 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 อย่า อย่า อย่า
โอ้
มาแล้ว
แล้ว
แล้ว
อันนี้ขึ้นอืดแล้วครับ จำเป็นต้องปล่อย
ฟังนี่ ตัวยังแข็งอยู่
แข็งบ่ตัว
แข็ง เอาเลยรถ
แข็งอยู่เลย
โนพิสูจน์กินครับ
ลม
มันบอกกระทีมผู้หอยตัวนี้ตัวใหญ่
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย นี่ครับ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ครับ
ตัวนี้โอเค
ตัวนี้ยังสดๆ อยู่ครับตัวนี้ นี่ครับ ผลงาน ผลงาน
เฮ้ย ปลาเข็ง ปลาเข็ง
ประมาณ 3 โล
นี่อีกนะ
3 โล 4 โล ตายนี่เหรอ
ปลาเข็ง นี่ ตายแล้วบ่ นี่ก็เป็นโลแล้วนี่
ครับ
อันนี้ก็ทำใส่เกลือไว้กินตากแดด
โอเค